ไปเรื่อยๆ ยังพอมีเวลา
เออ เอาไอ้จอน เห็นเขาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด <laughs> ไอ้จอนเบ้
นี่ก็เป็น
Cow ไอ้จอน cow.
อนุโมทนา
Cow.
Oh, I'm a goat.
กับญาติโยมที่
I'm a goat. Where's the goat?
เดินทางมาร่วม
ไอ้ tiger.
ทำบุญตักบาตร
You tiger.
อันนี้ rabbit.
คณะสงฆ์หมู่ใหญ่
Where's the goat?
จากวัดพระธาตุพนม และจากวัดต่างๆ ที่
อันนี้ snake.
Snake?
ครูบาอาจารย์ท่านเดินทางมาร่วมทำบุญ นี่ถือว่าเป็นโอกาสดี เป็นวันขึ้นปีใหม่
ลูกหัวขวัญพ่อเฮ็ด
เป็นวันแรก เรียกว่าเป็นวันแรกของปี 2569
ไอ้จอน
ท่านที่มาร่วมทำบุญที่วัดพระธาตุพนม
ฉันจะหยุมหัวเธอได้สาว
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่งาม
Happy New Year แล้ว
วันนี้หลายท่านอาจจะตั้ง
Happy New Year 2026
วัดพระธาตุพนมเป็นวัดแรก
อันนี้ลูกชายเนาะ
แล้วก็ตระเวนทำบุญเรื่อยๆ ไป
ไปบ่ มา
ครบเก้าวัด
อันนี้ลูกชาย
อำเภอธาตุพนมนี่ก็มีวัดมีอารามเยอะพอสมควร หรือท่านที่ประสงค์จะ
เราจะไปไหว้พระธาตุกันเนาะ เมื่อกี้นี่ใส่บาตรไปแล้วเนาะ
อำเภอต่างๆ ก็มีวัดพระธาตุประจำอำเภอ อำเภอธาตุพนมก็มีวัดพระธาตุพนม
พระเจ้าสิบวงสรวงวันนี้มันมี
ติดกับอำเภอธาตุพนม
แต่เมื่อคืนนี่เนาะ
ทิศตะวันตก อำเภอนาแก
ไหว้กันเนาะ
ก็มีวัดพระ
แหม มาขอลูกชายอยู่นี่ล่ะทุกคน ได้อีหลีเนี่ย แต่ว่าขี้ดื้อ เทวดาขี้ดื้อ Is before I come here to I want to pregnant ไหม Have a when
3-4 ปีให้
Owen come from here.
Oh, this way you make wish.
จากท่าอุเทนขึ้นไป
โอเว่น
อำเภอบ้านแพงนี่ยังไม่มีพระธาตุ เป็นถ้ำนาคี เออ เป็นถ้ำนาคีกับถ้ำนาคา
ไป
ฝั่งอำเภอเมือง
โอเว่น come from here.
จังหวัดบึงกาฬ
Oh, come from here.
ทานเราที่ถืกเลขนี่แหละ
จะทำบุญ
ไป ย่างอ้อมเนาะ
เมื่อปีใหม่ผ่านพ้นไป
โอเว่น ป้าป้าเอิ้น
<laughs>
พ่อกะเทศน์ พ่อเทศน์
We laugh too much before we walk around look for toilet.
อะไรเลย
Yeah, 3 kilometer we walk.
นั่นเด้ห้องน้ำอยู่ข้างหลังนี่ Toilet over there.
Yeah, but we
เออ พอมึงว่าอันพาย่างหาห้องน้ำจนว่าวิน นี่อยู่ข้างหลังนี่ นี่ห้องน้ำอยู่นี่ โอ้โห โอ้ย ไอ้จอนนั่นแป้ง แป้งน่ะ นั่นแป้ง อันนี้ แป้ง do ใส่บาตร but ไอ้จอน not ใส่บาตร
Nah, before I'm Christian.
No, when you come back home, I go home, you want to do ใส่บาตรบ่
Go back home where?
กาฬสินธุ์น่ะ You do with mom, but you not do now. ไอ้จอนมารอบนี้บ่ใส่บาตรนะ
Not make difference if I do ใส่บาตร if I'm not do ใส่บาตร
ไอ้ mom say ว่าไอ้ว่าบักจอน not do ใส่บาตร
I still have to work every day.
ปีใหม่นี้ก็
If I don't have to work, I'm all right.
เป็นปีใหม่ที่ดีของหลายๆ คนหลายๆ ท่าน เป็นปีใหม่ที่ได้รับสิ่งใหม่ๆ ที่ดีที่
You know, you guys pray the same
วันนี้เราได้มาทำบุญต้อนรับปีใหม่ถือว่า
No.
You do the same
We are
Your bum in the air and your head on the ground.
เอ้ย ลูก ลูก ลูกเนี่ย
หลายๆ ท่าน
Words to worship
ยามดี มงคลดี ขณะดี ในทางพระพุทธศาสนา
พนม ลูกหัว ไปทางไหนก็นำก้นลูก ลูกไปไสก็นำก้นลูก สะออน เพิ่นสะออนลูกชายเพิ่นคัก พ่อ
ท่านที่เดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดพระธาตุพนม
โอ้ย เหลี่ยมตา
ขอเจริญพร อนุโมทนามา ณ โอกาสนี้
เหลี่ยม แนมบ่เห็นหยังดอก เล่นพ่อมันคือเป็นตัวนั้นแท้
Papa crazy, right?
ป้าป้า ป้าป้าเป็นบ้าวะ ป้าป้าเป็นบ้า
Yeah, 100%.
ป้าป้าเป็นบ้า
He laughed too much before. We listened to monk and then we walk outside. I go, oh, and he goes, yeah. I go, but yeah, but he's died laughing.
ไปบวชเด้อวันนี้นี่ พ่อไปบวชลูกก็ไปเป็นสังกะรี
Oh, hi.
สวัสดีจ้า
Excuse me.
Yes.
Yes, temple, you can
Take it off? For you, I do it.
No, for
<laughs> ข่อยละงงแล้วข่อยเหลี่ยมตาข่อยก็เลยใส่เห็นแหม ข่อยบ่ได้ใส่อ้อมเด้เมื่อกี้นี่ ข่อยเหลี่ยมตาซื่อๆ
What about this guy? Wear beanie.
Yes.
She have a go at me.
ข่อยฮ้องก็สิเอาอันใส่ ข่อยก็งงอยู่ ลาวว่าสวัสดีปีใหม่ ข่อยหยังลาวว่าเลยถอดหมวกว่าจั่งซี้ เว้าตรงๆ โลด
I put it back on now.
Yes. ลาวก็ว่าสวัสดีปีใหม่ ข่อยก็งงเนาะ ถอดหมวกว่าจั่งซี้ ว่าตรงๆ ข่อยเหลี่ยมตา ข่อยก็เลยใส่หมวก ว่าหั่น
Excuse me.
Yes.
You don't have to wear cap in here. Yeah, for you, I'm take off.
Yes.
No, no, for temple. No, no, because you asked me, I'm take off.
Yes.
Yeah, I don't care temple. What for? Temple not talk to me.
No, them, she very, very serious.
Oh, she fanatic.
Yeah, yeah, yeah. Yes. I'm take off already, but I walk another sun, I come up another. I want to take again, but she don't know.
If I get sunburned, temple help me?
<laughs>
I don't have hair.
People, <laughs> sometimes people like that.
Nah, don't worry about it. It's all right. I don't care. It's all right.
เขาเจ้าเป็นแบบนี้ละ คนบ้านเฮามันเป็นแบบนี้
Words to worship.
Yes.
พระธาตุพนม
Yes, not mean we wear cap, not mean we not respect, but we respect. I said, oh, have sun, I do this. Another, I'm over there, I'm take off. Another, she come, oh, สวัสดีปีใหม่ Oh, I know her. She said, no, cap.
I want to tell her, why don't you put some teeth in your mouth before you ask me to take the cap off?
Yes.
<laughs>
มื้อนี้กูสิถืกเลขจั่งใด กูก็ถืกเลขมื้อนี้
That's all right.
บอกเลย ใจกูสูนปานนี้แหม กูซื้อเลขน่ะมันสูน กูถืกเลขแท้ บอกเลย
51
51 ก็พ่ออันเนี่ย นู้น เอาพ่อแหล่มึงบ่ มึงเอามาแต่ไส ผู้ใดบอก พ่อแหล่บอกเมื่อคืนนี้
See?
สำหรับญาติโยมที่อยากจะร่วม
You come here for worship, but do selfie.
สังฆทาน
What the fuck?
รับน้ำพระพุทธมนต์
This against the religion, man.
มันสิบ่ให้คนเขาว่าสาระแนบ่ได้เด้ เออ เขาบ่ได้อันนั้นแหม เขาบ่ได้ว่าบ่ได้อันนั้นแหม แต่ย้ายได้ลูก ใช่ ให้พ่อลุงขาเปไป บ่ only three.
Three times?
Three around. Two แล้วนี่ second นี่แล้ว <laughs> จอนใหญ่ <laughs> ว่าขาเปก็พา นั่นดิ พ่อลุงขาเปอีหลีนั่นดิ ว่าหันยังบ่เป็นแบบนี้เลย เพิ่นย่างดูบ่ได้ อันนี้ ลุง ลุง ลุง